สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุดศิริเจริญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จงประสบแด่ท่านพี่น้องที่ศรัทธาทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เรากลับมาพบกันนะครับในวันนี้หัวข้อเรื่องมารยาทของการฮิดายะห์มารยาทของการได้รับทางนำและสาเหตุของการที่ได้รับทางนำพี่น้องการที่เราจะได้รับทางนำจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องมีสาเหตุและไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะได้รับฮิดายะห์ทางนำจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการฮิดายะห์จากอัลลอฮฺนั้นเราจะต้องขอดุอาขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เรานั้นได้รับฮิดายะห์และฮิดายะห์เนี่ยมีสองประเภทด้วยกันมีฮิดายะห์เตาฟีกกับฮิดายะห์อิรชาดฮิดายะห์เตาฟีกเนี่ยก็คือเป็นฮิดายะห์ที่ได้รับการดลใจจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดส่วนฮิดายะห์อิรชาดก็คือฮิดายะห์ที่เราได้รับคำแนะนำคำชี้แนะจากผู้รู้ครูบาอาจารย์จากญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ของเราส่วนฮิดายะห์อิรชาดก็คือฮิดายะห์เตาฟีกก็คือเป็นฮิดายะห์ที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้การดลใจให้กับเราดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้กล่าวว่าวัลลซีนะฮตะดาวซาดะฮุมฮุดาวะอาตาฮุมตักวาฮุมและบุคคลซึ่งที่ได้รับทางนำเนี่ยซาดะฮุมฮุดาอัลลอฮ์จะเพิ่มฮิดายะห์ให้กับเขาจะเพิ่มทางนำให้กับเขาวะอาตาฮุมตักวาฮุมและพระองค์ก็จะให้พวกเขาเนี่ยมีความตักวามีความยำเกรงต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นแล้วนะครับ หนึ่งในมารยาทของการฮิดายะห์ และสาเหตุก็คืออิตติบาอุซาบีลิลมุมินีนคือการที่เรานั้น ปฏิบัติตามแนวทางของคนที่เป็นมุมินมุมินเนี่ยคือคนที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ วัลอิบติอาดวัลอิบติอาดูอันซาบีลิลมุจริมีนและ จะต้องออกห่างจากแนวทางของคนที่หลงผิดหรือคนที่ทำผิด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง การถ้าได้รับ ฮิดายะห์เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ ประเสริฐถือว่าเป็นเนียมัตที่ดีที่สุด อุลามะได้บอกว่า กุลลุอามัลิน บิรริน ทุกๆอามันที่เป็นอามันที่ดีเนี่ย ยูรอซุลฮิดายะห์ จะได้รับ การฮิดายะห์มานะอามันที่ดีเนี่ยการทำอามันหนึ่งอามันใดที่ดีเนี่ยแปลว่าเราได้รับอะไรครับได้รับฮิดายะห์ได้รับทางนำจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การทำอามันที่ดีเนี่ยจะนำมาซึ่งฮิดายะห์วะกุลลุอามัลินฟุจูรินและอามันที่ไม่ดีเนี่ยยูรอซุดดอลาละห์จะนำมาซึ่งอะไรครับ สิ่งที่หลงผิด ฟัลมุตตะกูนดังนั้นอุลามะบอกว่าดังนั้น คนที่มีความยำเกรงตักวาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยยะฮดีฮิมิลยะฮดีฮิมิลละ อัลลอฮ์ยะฮดีฮิมุลลอฮ์อัลลอฮ์จะ ฮิดายะห์จะให้ทางนำกับเขา นะ ดังที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวัลลซีนะจาฮะดูฟีนาลานะฮดียันนะฮุมซุบุลานา และบุคคลซึ่งที่ต่อสู้ในเราต่อสู้ในหนทางขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นต่อสู้ในเรื่องการเรียนรู้ในเรื่องศาสนาต่อสู้ในการทำ อามัลอิบาดะห์ที่ดีเนี่ยลานะฮดียันนะฮุมซุบุลานาอัลลอฮ์บอกว่าเราจะ ฮิดายะห์ทางนำ ที่เที่ยงตรงให้กับเขา พี่น้อง การฮิดายะห์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนนั้นจะได้รับการฮิดายะห์ ไม่ใช่ว่าทุกคนนั้น จะได้รับทางนำเราทุกคนนั้นจะต้องขอดุอา ต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราเนี่ย ได้รับ ฮิดายะห์จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮิดายะห์ตอฟีกเนี่ยนะครับ ฮิดายะห์ตอฟีก คือฮิดายะห์บิยาดิลลาฮิอัซซะวะญัล คือการชี้ทางนำ ที่ มาจากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันชาอัลลอฮุอัยยะฮดียะฮูฮะดาฮูใครก็ตามที่อัลลอฮ์ต้องการฮิดายะห์ตอฟิกให้กับเขา อัลลอฮ์ก็จะฮิดายะห์ชี้ทางนำให้กับเขา ว่ามันชาอะอัยยุดิลละฮูอะฎัลละฮ์ และใครก็ตามที่อัลลอฮ์ต้องการให้เขาได้รับ ความหลงผิดอัลลอฮ์ก็จะให้เขาเนี่ยได้รับการหลงผิด ดังที่องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้กล่าวว่า ซาลิกะฮุดัลลอฮิ ยะฮดีบิฮิมัยยะชา ดังกล่าวนั้น เป็นการชี้ทางนำ ขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยะฮดี บิฮิมัยยะชา พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับพระองค์จะทรงชี้ทางนำให้กับบุคคลซึ่งที่พระองค์ได้ทรงประสงค์ วะมัยยุดลิลิลลาฮูฟะมาละฮูมินฮาดและใครก็ตามที่ อัลลอฮ์ให้เขาได้รับ ทางหลงความหลงผิดเนี่ย ฟะมาละฮูมินฮาดเขาก็จะไม่ได้รับ การชี้ทางนำตรงนี้ต้องอธิบายให้พี่น้องเข้าใจก่อนว่าบุคคลซึ่งที่จะได้รับฮิดายะห์หมายความว่าเขาทำในสิ่งซึ่งที่จะ เอ่อได้รับ การชี้ทางนำนั่นหมายความว่าเขาพยายาม พยายามทำในสิ่งซึ่งที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับฮิดายะห์พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับทางนำอัลลอฮ์ก็จะ ฮิดายะห์ให้กับเขา ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มบุคคลซึ่งที่พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยเอ่อ ออกห่างจากฮิดายะห์หมายถึงว่าไม่ทำในสิ่งที่ผิดไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการศาสนา เป็นบุคคลซึ่งที่พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยออกจากการฮิดายะห์ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะให้เขาเนี่ยหลงผิดไปเลย ตรงนี้เนี่ยนะครับพี่น้อง เราก็ ต้องระวังให้ดีนะเราต้องพยายามทำตัวเองให้ไปสู่ทางนำขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ ดังที่พระองค์ได้บอกบอกว่ามัยยะฮดิฮิลลาฮุฟะฮุวัลมุฮตะดีใครก็ตามที่อัลลอฮ์ชี้ทางนำให้เขาฟะฮุวัลมุฮตะดีดังนั้นเขาก็เป็นบุคคลที่ได้รับการชี้ทางนำ วะมัยยุดลิลฟะอุลาอิกะฮุมุลคอซิรูนใครก็ตามที่อัลลอฮ์ ให้เขาได้รับ ความหลงผิดฟะอุลาอิกะฮุมุลคอซิรูนดังนั้นคนเหล่านั้นคือบุคคลซึ่งที่เขาเนี่ยขาดทุนนะครับพี่น้อง ดังนั้นแล้ว เราจะต้องทำให้ ตัวของเราเองเนี่ยนะครับเข้าใกล้ กับการฮิดายะห์มากที่สุด อะไรที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้ฮิดายะห์ ก็คือเราทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้พี่น้อง ออกห่างในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม อะไรที่เป็นสิ่งที่ฮาลาล เราทำ สิ่งที่ฮารามเราต้องออกห่าง เรา เราทุกคนนะครับพี่น้อง ขอดุอา เราทุกคนเนี่ยขอดุอาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวัน ให้เราได้รับฮิดายะห์ให้เราได้รับทางนำนะ ดังที่ เอ่อเราได้ขอดุอา ในซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยนะครับ นะ คนที่เป็นมุสลิมอุลามะบอกว่าวันมุสลิมุ ยะดะอูฟีศอลาติฮิมุสลิมเนี่ย จะขอดุอาในละหมาดของเขา ขอว่าไงอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม ในซูเราะห์ฟาติฮะห์พี่น้อง นะครับ อิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม ขอพระองค์ทรงชี้ ทางนำขอพระองค์ทรงฮิดายะห์เราซิรอตัลมุสตะกีมให้ได้รับหนทางที่เที่ยงตรงด้วยเถอะ อันนี้เนี่ย นะคือสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยขอดุอาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น การฮิดายะห์เนี่ย เป็นสิ่งที่ เรานั้นจะต้องขอดุอาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะ ใครก็ตามนะครับพี่น้อง ใครก็ตามที่เขาเป็นบุคคลซึ่งที่ จะทำพยายามทำตัวเองให้ได้รับความ ฮิดายะห์ต่ออัลลอฮ์ลองลองดูสินะครับในวันหนึ่งเนี่ย เราพยายามที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยเข้าใกล้กับอัลลอฮ์เนี่ยมากน้อยขนาดไหน ในในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย ในครึ่งวันเนี่ย ในหนึ่งวันเนี่ย กี่ชั่วโมงกัน ที่เราจะทำให้ตัวเราเนี่ยเข้าใกล้กับองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอยู่กับของที่ไร้สาระเท่าไหร่ เราอยู่กับสิ่งที่ ผิดต่อหลักการศาสนาเนี่ยในวันในวันหนึ่งเนี่ยเราอยู่เท่าไหร่ เราพูดคุยนินทาเรื่องชาวบ้านเนี่ยวันหนึ่งหมดไปแล้วเท่าไหร่ หมดกับสิ่งที่ไร้สาระไปแล้วเท่าไหร่ดังนั้นพี่น้อง เราจะต้อง กลับมานะครับ ขอดุอาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครก็ตาม ที่อัลลอฮ์ ให้ฮิดายะห์เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าฟะลัมมาซากูอาซากัลลอฮุกุลูบะฮุม ใครก็ตาม นะ ที่ เขาได้หันเห ออกจากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาซากัลลอฮุกุลูบะฮุม อัลลอฮ์ก็จะให้หัวใจของเขาเนี่ยหันเหออกด้วย นะครับ ดังนั้นแล้วฮิดายะห์เนี่ยนะครับพี่น้อง มีสองอย่างหนึ่งฮิดายะห์ตอฟีกฮิดายะห์ตอฟีกเนี่ยมาจากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองฮิดายะห์อิรชาดฮิดายะห์อิรชาดก็ฮิดายะห์ที่เราเนี่ย ได้รับคำแนะนำชี้ทางนำจากผู้รู้ครูบาอาจารย์หรือได้รับคำชี้นำจากคนที่เป็นพ่อแม่เราญาติพี่น้องไอ้สิ่งนี้ดีนะสิ่งนี้ไม่ดีนะเขา แนะนำเราส่วนเราจะปฏิบัติสิ่งไหนเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับว่าเราพยายามที่จะทำตัวเองไปสู่ฮิดายะห์หรือจะพาจะพยายามที่จะพาตัวเราเองไปสู่ดอลาละห์ตรงนี้ก็ต้องดูตัวของเราเองด้วยนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว นะถ้าหากว่า เราฟาลัมมา ซากูแต่ว่าพวกเราเนี่ย ทำตัวเองให้หันเหออกจากการฮิดายะห์ต่ออัลลอฮ์อาซากัลลอฮุกูลูบะฮุมอัลลอฮ์ก็จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยหันเหออกเช่นเดียวกัน นะครับผมอยากจะยกตัวอย่างนะครับมี เรื่องเล่าประวัตินะครับ กิสซอฮ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอบูตอเลบ นะครับ ซึ่งเป็นลุงของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในวันที่อบูตอเลบนะครับจะเสียชีวิต ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาหาอบูตอเลบ มาสอนกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์กับอบูตอเลบ นะ มาสอนกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ สอน บอกว่ายาอัมกุลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บอกอบูตอเลบกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สิฉันจะไปเป็นพยานให้กับท่านในวันกิยามะห์ พี่น้องรู้ไหมว่า คนที่เป็นลุงท่านนบีแท้ๆเนี่ย นะครับ ไม่ ไม่สามารถกล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ได้เพราะอะไรครับ องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมีอายะห์กุรอานโองการหนึ่งลงมาว่า จากเหตุการณ์นี้เนี่ยนบีพยายามสอน สอนกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ให้กับอบูตอลิบ อัลลอฮ์มีโองการมาหาท่านนบีว่าอินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตา โอมุฮัมมัดเอ๋ยแท้จริงแล้วท่านเนี่ยไม่สามารถฮีดายะห์อิรชาดไม่สามารถดลใจให้ใครคนหนึ่งเขา ไปสู่ฮีดายะห์ได้หรอก อินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตา ท่านไม่สามารถฮิดายะห์ คนที่ท่านรักได้หรอก วะลากินนัลลอฮ์ยะฮดีมัยยะชา แต่ว่า อัลลอฮ์เท่านั้นนะครับจะเป็นผู้ซึ่งที่ ฮิดายะห์ จะเป็นผู้ซึ่งที่ชี้ทางนำตรงนี้เนี่ยอายะห์นี้เนี่ยบอกให้เรารู้ว่า ผู้ที่จะชี้ทางนำฮิดายะห์เตาฟิกให้เราเนี่ย คือองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามีหน้าที่ชี้แนะ เราสามารถแนะนำได้ว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูก เราเห็นคนทำสิ่งไม่ดีเราแนะนำเขา เราแนะนำคนอื่นได้ว่า สิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนดีส่วนเขาจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินั้นขึ้นอยู่กับเขา ขึ้นอยู่กับว่าเขาพยายามทำตัวให้ได้รับการฮิดายะห์หรือพยายามทำตัวให้ได้รับการดอลาละห์ ตรงนี้เนี่ยนะครับพี่น้อง เราก็ต้องขอดุอา นะครับ ขอดุอาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราในอิฮดินาอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ขอให้เราเนี่ยอยู่ใน หนทางขอให้เราเนี่ยอยู่ในแนวทาง ที่ถูกต้องและสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้รับฮิดายะห์ก็คืออิบติฆาอุลฮัก วะตอลาบูฮูคือการที่เรานั้นแสวงหาความสัจธรรมคือการที่เรานั้นแสวงหาความถูกต้องให้เราแสวงหาความถูกต้องก่อนพี่น้องเราจะได้รับการฮิดายะห์ ถ้าว่าเราไปแสวงหาในสิ่งที่มันผิดต่อหลักการศาสนาเนี่ยเราก็จะได้จะได้รับการดอลานะ อัลลอฮ์ก็จะให้เราทำในสิ่งที่หลงผิดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแสวงหาสิ่งที่เป็นฮิดายะห์อัลลอฮ์ก็จะฮิดายะห์ให้เรา นะ จะจะชี้ทางนำให้เราอย่างที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าวัลลซีนะจาฮะดูฟีนาใครก็ตามที่เขาต่อสู้ในเราต่อสู้ในแนวทางของเราเนี่ยพยายามที่จะแสวงหาหนทางที่ถูกต้องอ่ะลานะฮดิยันนะฮุมซุบุลานา แน่นอน เราจะชี้ทางนำให้กับเขา และหนึ่งในสาเหตุที่เรานั้นจะได้รับฮิดายะห์ก็คือตออะตุลลอฮ์ ตอตุลลอฮิวะรอซูลิฮิคือการที่เรานั้นเนี่ยได้ ภักดีต่ออัลลอฮ์และรอซูล นะครับ อันนี้คือ สิ่งที่เรานั้นจะได้รับฮิดายะห์ดังที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าวะอินตุตีอูฮูตะฮตะดูและถ้าหากว่าพวกท่านเนี่ย ภักดีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะฮตะดูพวกท่านก็จะได้รับทางนำจากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่ศรัทธาทุกท่านนะครับขอให้เรานั้นนะพยายามแสวงหา สิ่งที่ ถูกต้องสัจธรรม ที่ นำมา ซึ่ง การภักดีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหนึ่งในสาเหตุ ที่จะทำให้เรานั้นได้รับฮิดายะห์ก็คืออัลอิอติซอมบิลละห์คือการที่เรานั้นได้ยึด หลัก ปฏิบัติ จากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเพราะว่า ถ้าหากว่า เรา ไม่ขอดุอาต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้รับทางนำแล้วเราก็ เรา ลำบากพี่น้องเพราะเราจะต้องต่อสู้กับนัฟซูของเราต่อสู้กับอารมณ์ไฟต่ำของเรา มีหะดีษนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาพี่น้องนบีเนี่ยขอดุอานะครับให้ได้ให้ได้รับฮิดายะห์ หะดีษบทนี้เนี่ยนะครับบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะดะอู ท่านนบีเนี่ยเคยขอดุอาว่าอย่างนี้อัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกัลฮูดา โอ้อัลลอฮ์ ฉันขอ จากพระองค์ขออะไรครับอัลฮูดา ขอให้พระองค์เนี่ยชี้ทางนำให้กับเขาให้กับเราวัตตุกอนะครับและขอให้พระองค์เนี่ย ให้ ให้เราเป็นบุคคลซึ่งที่มีความตักวาความยำเกรงดุอาบทนี้พี่น้องขอนะเพราะเป็นดุอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยขออัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกัลฮูดาวัตตุกอวัลอาฟาฟวัลกีนานะครับอันนี้เป็นอีกบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีขอดุอาและอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีขอก็คืออัลลอฮุมะดีนีฟีมันฮะดัย นะ ขอดุอาบทนี้เนี่ยขอให้เราเนี่ยได้รับฮิดายะห์ ได้รับทางนำจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและสุดท้ายนี้ขอให้เราทั้งหลายนั้นเป็นบุคคลซึ่งที่ได้รับการฮิดายะห์จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งเป็นฮิดายะห์เตาฟีกและเป็นฮิดายะห์ริชาดเพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นบุคคลซึ่งที่ได้รับทางนำและทำ ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ที่ดีต่อพระองค์นะครับสุดท้ายนี้ขอให้เราทั้งหลายนั้น มีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรงทำอามัลอิบาดะห์ต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไปนะครับ วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์ ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน